คืนวันนั้นเองท่ามกลางความเงียบสงัดในยามดึก หน่วยกองโจรเชิ้ตดำ4คนในบังคับบัญชาของนางเสือดาวก็ปรากฏตัวขึ้นที่ตลาดบ้านเหนือในเมืองกาญจนบุรีในขณะที่ประชาชนกำลังนอนหลับสนิทอากาศค่อนข้างหนาวเย็นถนนหนทางปราศจากผู้คนสัญจรไปมา ชมสมุนเก่าของเสือดำเป็นผู้นำทางพามาเรียกับบริวารอีก3คนเดินทางมุ่งตรงมายังบ้านเสี่ยเพ็งธนบดีผู้มั่งคั่งผู้มีอิทธิพลทางการเงินและในทางนักเลงเป็นอย่างยิ่ง เชิ้ตดำทั้ง5คนเดินเข้ามาในตรอกเล็กหยุดยืนริมรั้วลวดหนามหลังเขตบ้านเสี่ยเพ็ง มาเรียนำสมุนเชิ้ตดำเข้าไปในเขตบ้านด้วยความระมัดระวังบนเรือนปัญญา2ชั้นหลังใหญ่แสงตะเกียงสว่างสลัวเสี่ยเพ็งกับคนของเขาประมาณ20คนอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับกองโจรเชิ้ตดำ นางเสือดาวสั่งให้บริวารทั้ง4คนแยกย้ายกันล้อมบ้านนี้มาเรียแต่งเครื่องแบบเชิ้ตดำสวมท็อปบูทปล่อยผมสยายประบ่ามือขวาหล่อนถือ M3 ปืนกลคู่มือซึ่งมีอำนาจในการยิงไม่ยิ่งหย่อนกว่าทอมสันมาเรียเดินฝ่าความมืดอ้อมมาทางหน้าเรือน2ชั้นตามลำพัง เสียงสุนัขเห่ากันโชกขึ้นนางเสือดาวรีบหลบเข้าไปกำบังตัวเบื้องหลังพุ่มไม้อันหนาทึบและทันใดนั้นเองไฟฟ้าเดินทางหลายดวงก็ถูกฉายกลาดลงมาจากเรือนใหญ่และไฟฟ้าเดินทางดวงหนึ่งส่องต้องร่างมาเรียพอดีนางเสือดาวรีบหมอบราบลงกับพื้นมีเสียงปืนเล็กยาวนัดหนึ่งดังกังวานขึ้นและเห็นไฟแลบจากปากกระบอกของมันอย่างถนัด กระสุนปืนเฉียดร่างหญิงสาวไปอย่างหวุดหวิดนางเสือดาวตัดสินใจร้องตะโกนขึ้นดังๆเชิ้ตดำบุก แล้วM3ในมือหล่อนก็แผดเสียงคำรามลั่นหล่อนยิงกราดขึ้นไปบนเรือนฝ่ายเจ้าทรัพย์ที่ยิงโต้ตอบมาเชิ้ตดำคนหนึ่งวิ่งอ้อมมาจากทางด้านขวาของตัวเรือนเขามาหมอบข้างนางเสือดาวเสียงปืนกลมือและปืนเล็กยาวดังสนั่นหวั่นไหวประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันมาเรียหันมาทางสมุนเชิ้ตดำที่หมอบอยู่ข้างๆหล่อน นวลเอาลูกระเบิดมือเหวี่ยงเข้าไปเลยสมุนโจรวางทอมสันลงกับพื้นล้วงกระเป๋าหยิบลูกระเบิดมือออกมาหนึ่งลูกแล้วลุกขึ้นนั่งในท่าขว้างลูกระเบิดซึ่งเขาได้รับการฝึกหัดมาแล้วอย่างชำนิชำนาญนวลกระชากสลักนิรภัยออกขว้างลูกระเบิดมือลอยละลิ้วไปในอากาศลูกระเบิดมือผ่านหน้าต่างเข้าไปในตัวเรือนทันใดนั้นเองเสียงระเบิดก็ดังขึ้นกระทั่งพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือนไปหมดเรือนปัญญาสองชั้นถูกระเบิดพังทลายเกือบหมดทั้งหลังชิ้นระเบิดสังหารชีวิตพรรคพวกเสี่ยเพ็ง3คนและบาดเจ็บสาหัสไปอีก2คนลูกระเบิดมือของเชิ้ตดำเพียงลูกเดียวเท่านั้นยังผลให้ฝ่ายเจ้าทรัพย์เสียขวัญด้วยความรักตัวกลัวตายต่างกระโดดลงจากเรือนวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่แล้วเชิ้ตดำที่ซ่อนตัวในที่กำบังก็ใช้ปืนกลมือยิงกราดจนถูกพรรคพวกเสี่ยเพ็งล้มกลิ้ง นางเสือดาวลุกขึ้นถือ M3 วิ่งตรงไปที่ตัวเรือนร้องตะโกนเรียกบริวารทั้งสี่ให้มารวมกำลังกับหล่อนหน่วยเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของนางเสือดาวบุกขึ้นมาบนเรือนแล้วมาเรียยิงปืนกลกราดเข้าไปเพื่อต้องการทำลายขวัญเจ้าทรัพย์แล้วหล่อนก็สั่งให้สมุนโจรแยกย้ายเข้าค้นห้องต่างๆ เสี่ยเพ็งถือปืนพก US Army 11 มม.อยู่ข้างซอกตู้นางเสือดาวแลเห็นเขาเข้าโดยบังเอิญก็ปราดเข้ามายก M3 ขึ้นจ้อง ทิ้งปืนพกเดี๋ยวนี้หล่อนพูดเสียงเด็ดขาดทิ้งปืนซะหรือยกมือขึ้นออกมานี่อย่าขัดขืนนะ ใบหน้าเสี่ยเพ็งซีดเผือดเขาจำต้องปฏิบัติตามคำสั่งของมาเรียทันทีแสงสว่างของตะเกียงลานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กช่วยให้เสี่ยเพ็งมองเห็นโฉมหน้านางเสือดาวอย่างถนัดมาเรียเข้ามายืนเผชิญหน้าเสี่ยเพ็งในระยะใกล้ชิดชมปราดเข้ามาข้างหลังเสี่ยเพ็งเสียงทอมสันดังขึ้นอีกหนึ่งนัดเจ้านวลสังหารคนของเสี่ยเพ็งสิ้นชีวิตไปอีกคนหนึ่งขณะที่เจ้าหมอนั้นยกปืนเล็กยาวขึ้นจะยิงเจ้านวลแต่นวลตาไวและเห็นเสียก่อนจึงสังหารเสียด้วยทอมสันคู่มือบริวารเจ้าทรัพย์หลบหนีไปหมดแล้วคงเหลือแต่เสี่ยเพ็งคนเดียวเท่านั้นในเวลานี้เชิ้ตดำในบังคับบัญชานางเสือดาวต่างได้รับความสำเร็จในการปล้นอย่างง่ายดายมาเรียยก M3 ขึ้นสะพายไว้บนบ่าขวาดึงปืนพกจากซองปืนข้างขวาออกมาจ้องมองดูหน้าเสี่ยเพ็งแล้วหล่อนก็ยิ้มให้เขา คุณคือเสี่ยเพ็งใช่ไหมคะ หล่อนถามอย่างนอบน้อมเจ้าทรัพย์พูดตะกุกตะกัก ใช่ฉันเองขอบคุณค่ะโปรดนำดิฉันไปห้องส่วนตัวคุณเดี๋ยวนี้เราต้องการเงินและข้าวของมีค่าของคุณคุณคงจำได้ดีว่าเมื่อเย็นนี้คุณได้สบประมาทเสือใบและเสือดำในร้านอาหารดิฉันเป็นน้องสาวพี่ใบและพี่ดำค่ะพี่ใบและพี่ดำใช้ดิฉันนำเชิ้ตดำ4คนเท่านั้นมาปล้นบ้านคุณเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าการปล้นบ้านคุณไม่ลำบากยากเย็นอะไรเลยคนของคุณหายไปไหนหมดล่ะคะทำไมถึงขี้ขลาดอย่างนี้พาดิฉันไปห้องนอนคุณเถอะค่ะดิฉันจำเป็นต้องรีบเก็บทรัพย์สมบัติข้าวของของคุณเพื่อจะได้ล่าถอยออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดก่อนเจ้าพนักงานตำรวจที่ได้ยินเสียงปืนจะยกกำลังแห่มาที่นี่โปรดปฏิบัติตามคำสั่งดิฉันเดี๋ยวนี้จะขอบคุณมากถ้าหากว่าคุณขัดขืนดิฉันเสียใจที่จะเรียนให้คุณทราบว่าดิฉันจำเป็นต้องยิงคุณทิ้งเสียแต่เชื่อว่าคุณคงรักชีวิตคุณมากกว่าเงินทองทรัพย์สมบัติของคุณใช่ไหมคะ เสี่ยเพ็งนิ่งอึ้งต้องยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขเขานำมาเรียเดินเข้าไปในห้องกลางแล้วขึ้นบันไดไปชั้นบนเจ้าชมติดตามมาเรียขึ้นไปด้วยทำหน้าที่เป็นองครักษ์คอยระมัดระวังภัยให้นางเสือดาว ธนบดีแห่งกาญจนบุรีพามาเรียกับชมเข้าไปในห้องนอนเขาภายในห้องนั้นตกแต่งอย่างงดงามตู้นิรภัยขนาดใหญ่ทันสมัยตู้หนึ่งตั้งอยู่ข้างเตียงนอนทางด้านขวาของห้องนางเสือดาวยกปืนพกจี้หลังเสี่ยเพ็งแล้วพูดเสียงหนักๆโปรดไขกุญแจ เสี่ยเพ็งถอนใจเฮือกใหญ่ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบพวงกุญแจออกมาแล้วเดินตรงไปที่ตู้นิรภัยไขกุญแจเปิดตู้ออกภายในตู้นิรภัยมีธนบัตรราคาต่างๆวางกองซ้อนอยู่มากมายและในลิ้นชักเล็ก2ลิ้นชักเป็นที่เก็บทองรูปพรรณเครื่องเพชรและเอกสารต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่มีค่าทั้งสิ้น นางโจรสาวหันมายิ้มกับสหายหล่อน ชมทุกชิ้นในตู้เซฟนี้เก็บให้หมดใช้ผ้าปูที่นอนนั่นแหละห่อมันเชิดดำคงได้รับความสุขสบายไปอีกนานและเสี่ยเพ็งท่านคงรู้ดีว่าการปล้นบ้านท่านง่ายดายที่สุดโดยไม่ต้องใช้พี่ใบและพี่ดำเลยก็รับความสำเร็จกลับบ้านเราได้ เสี่ยเพ็งมีท่าเหมือนจะเป็นลมเขามองดูหล่อนด้วยสายตาแสดงความวิงวอน โปรดสงสารฉันเขาพูดเสียงแหบเครือเอกสารในตู้เซฟนี้ล้วนแต่เป็นสัญญาเงินกู้สัญญาจำนองที่ดินบ้านเรือนทั้งนั้นโปรดอย่าเอาไปเลยจ้า <laughs> มาเรียหัวเราะขึ้นเบาๆดิฉันเสียใจเหลือเกินค่ะพี่ใบสั่งว่าเอกสารนี้แหละจะช่วยให้คนจนที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของคุณคลายความเดือดร้อนไปได้พวกเขาจะได้รับการปลดเปลื้องหนี้สินเป็นไทยแก่ตัวเองดิฉันจำต้องปฏิบัติตามคำสั่งพี่ใบค่ะ เสี่ยเพ็งก็ร้องขึ้นดังๆฉันคงพินาศล่มจมคราวนี้เอง <laughs> นางเสือดาวอดหัวเราะต่อไม่ได้ค่ะถูกแล้วค่ะคุณร่ำรวยมานานแล้วลองเป็นคนพินาศล่มจมเป็นคนจนดูบ้างคุณจะได้รู้ว่าคนจนนั้นมีความลำบากยากแค้นได้รับความขมขื่นใจมากมายโปรดนั่งบนเก้าอี้ตัวนี้แล้วอย่าลุกขึ้นเป็นอันขาดนะคะถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของดิฉันดิฉันจำเป็นต้องยิงคุณ เสี่ยเพ็งขบกรามแน่นเขาไม่อาจขัดขืนหล่อนได้จึงต้องปฏิบัติตามคำสั่งแล้วมองดูเจ้าชมสมุนเชิดดำหยิบข้าวของในตู้นิรภัยโยนลงมาบนที่นอนเขาจนหมดเกลี้ยงตู้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแล้วเจ้าชมก็ดึงผ้าปูที่นอนขึ้นรวบรวมเป็นห่อให้เรียบร้อยยกขึ้นคล้องแขนสะพายบ่า เจ้านวลถือทอมสันเดินเข้ามาในห้องนางเสือดาวพยักหน้ากับเจ้านวลแล้วกล่าวนวลกุญแจมืออยู่ที่แกใช่ไหมครับอยู่ที่ผมนวลตอบพลางล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบกุญแจมือใหม่เอี่ยมออกมาแกจัดการใส่กุญแจมือเสี่ยเพ็งเดี๋ยวนี้ก่อนที่เราจะล่าถอยฉันต้องปฏิบัติตามคำสั่งพี่ดำพี่ดำสั่งให้ฉันจัดการกับเสี่ยเพ็งตอบแทนการท้าทายเสี่ยเพ็งให้สะสม เจ้านวลปราดเข้าไปหาเจ้าทรัพย์จัดแจงสวมกุญแจมือทันทีเสี่ยเพ็งเงยหน้าขึ้นมองดูนางเสือดาวแล้วกล่าวถามตอนนี้เธอจะเอายังไงกับฉันอีกจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอมาเรียยิ้มให้เขามิได้ค่ะโปรดอย่าตื่นเต้นตกใจไปเลยเชิดดำจะไม่ฆ่าเจ้าทรัพย์เป็นอันขาดเว้นแต่ว่าเกิดการต่อสู้กันแต่ดิฉันได้รับคำสั่งจากพี่ดำให้กล้อนผมคุณด้วยกรรไกรปัตตาเลี่ยนที่เตรียมมาโดยจะกล้อนผมกลางศีรษะจากท้ายทอยถึงหน้าผากอย่าโกรธดิฉันเลยนะคะดิฉันต้องปฏิบัติตามคำสั่งพี่ดำอย่างเคร่งครัดค่ะเอาเชิญเลยเสี่ยเพ็งพูดเสียงสั่นด้วยความโกรธเป็นทีของเธอแล้วเอาเลยเชิญเถอะแต่ว่าเมื่อจะทำให้ฉันต้องอับอายขายหน้าเขาฉันคิดว่ายิงฉันทิ้งซะดีกว่ามาเรียก็ว่าดิฉันทำไม่ได้ค่ะเพราะพี่ใบและพี่ดำไม่ได้สั่งให้ดิฉันฆ่าคุณ แล้วหล่อนก็พูดกับเจ้านวลกรรไกรปัตตาเลี่ยนล่ะสมุนเชิดดำล้วงกระเป๋ากางเกงข้างซ้ายหยิบกรรไกรปัตตาเลี่ยนออกมาลงมือเลยครับคุณเต๋านางเสือดาวพยักหน้าขอโทษอาเสียท่านเสียก่อนแล้วจัดการได้ฉันกับชมจะลงไปคอยแกข้างล่างพูดจบหล่อนก็เดินนำหน้าพาชมออกไปจากห้อง แทบจะกล่าวได้ว่ากองโจรเชิ้ตดำคือกองโจรที่เข้มแข็งที่สุดในประเทศไทย บัดนี้เชิ้ตดำมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีจำนวนพลรบและอาวุธต่างๆเพิ่มเติมขึ้นอีกมากเสือใบได้ส่งเสือเพิ่มกับเสือฉิมสมุนทั้งสองเดินทางเข้าไปในจังหวัดพระนครบ่อยๆเพื่อติดต่อกับพ่อค้าอาวุธเถื่อนหรือมิฉะนั้นก็ซื้อเครื่องมือเครื่องใช้เพิ่มเติมเชิ้ตดำมีปืนกลมือแบบแมสเซนอีกหลายกระบอกลูกระเบิดมือเครื่องรับส่งวิทยุและเครื่องมือสื่อสารอีกหลายอย่างความใหญ่ยิ่งของขุนโจรทั้งสองทำให้นายโจรต่างๆในกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีต่างเดินทางมาพบเสือใบและเสือดำยอมอ่อนน้อมมอบตัวและบริวารเป็นสมุนขุนโจรทั้งสองบ้างก็ขออยู่ในความคุ้มครองซึ่งเสือใบและเสือดำก็ต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีจิต สองเสือได้ขอร้องให้พวกนายโจรดำเนินนโยบายเช่นเดียวกับเชิ้ตดำคือเป็นศัตรูแต่เฉพาะคนมั่งมีที่รีดนาทาเร้นคนจนและขอให้นายโจรทั้งหลายคำนึงถึงมนุษยธรรมและศีลธรรมให้มากพวกนายโจรที่ยอมอยู่ในความคุ้มครองของเชิ้ตดำได้รับรองกับสองเสือว่าจะดำเนินนโยบายของเสือใบและเสือดำต่อไป บรรดาของขวัญต่างๆจากพวกนายโจรทั้งสองจังหวัดคือกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีได้ถูกส่งมาให้เสือใบและเสือดำแทบไม่เว้นวันมีอาวุธปืนต่างๆข้าวของเครื่องใช้อันมีค่าเสบียงอาหารกระสุนปืนพระเครื่องเครื่องรางของขลังผ้าประเจียดตลอดจนกระทั่งดาบอาวุธต่างๆของขวัญที่ถูกใจขุนโจรทั้งสองซึ่งเสือแย้มแห่งสุพรรณบุรีได้ส่งมาให้คือม้าไทยขนาดใหญ่2ตัวพร้อมด้วยอานโกลนและสายบังเหียนครบชุดมันเป็นม้าหนุ่มที่แข็งแรงฝีเท้าดีเยี่ยมตัวหนึ่งสีขาวล้วนอีกตัวสีดำสนิทเสือใบขอให้มาเรียนางเสือดาวเป็นผู้ตั้งชื่อให้ม้าสองตัวนี้ซึ่งมาเรียได้ตั้งชื่อมันอย่างง่ายๆตามอารมณ์ขันของหล่อนม้าสีขาวหล่อนให้ชื่อว่าไอ้หมอกและม้าสีดำหล่อนให้ชื่อว่าไอ้หมึก ไอ้หมอกเป็นม้าประจำขาเสือดำไอ้หมึกเป็นม้าคู่ขาเสือใบสองขุนโจรใช้เวลาว่างขี่ม้าท่องเที่ยวหาความสำราญและฝึกหัดตัวเองให้มีความชำนาญในการขับขี่ม้ายิ่งขึ้น เสือใบมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะตั้งกองม้าเชิ้ตดำขึ้นในอนาคตอันใกล้เพราะกองโจรเชิ้ตดำเคยได้รับประโยชน์จากหน่วยม้ามามากมายแล้วในภูมิประเทศป่าทึบเช่นนี้เสือใบรู้ดีว่าพาหนะม้ามีประโยชน์ที่สุดแต่เวลานี้หน่วยม้าเชิ้ตดำไม่อาจตั้งขึ้นได้เพราะยังไม่มีเงินพอจะซื้อม้าราคาม้าตัวหนึ่งอย่างถูกๆก็อยู่ราวๆ500 บาท เย็นวันหนึ่งก่อนเวลารับประทานอาหารเย็นเล็กน้อยสมุนเชิ้ตดำซึ่งเพิ่งเลิกจากการฝึกหัดอาวุธได้นั่งจับกลุ่มสนทนาอยู่ตามที่ต่างๆรอบค่ายเสือใบกับเสือดำเดินเคียงคู่กันลงมาจากเรือนพักต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงบริวารรุ่นใหม่ที่ยังขาดความชำนาญในการใช้อาวุธและการฝึกหัดแถวใกล้จะพลบค่ำแล้วแสงแดดอ่อนในตอนเย็นช่วยให้ธรรมชาติของป่าสูงสวยสดงดงามขึ้นอีกสองขุนโจรเดินมาที่สมุนเชิ้ตดำประมาณ20คนที่นั่งล้อมวงสนทนากันอยู่และมีมาเรียนางโจรสาวนั่งบนแคร่ไม้ไผ่กำลังตั้งอกตั้งใจฟังเชิ้ตดำรุ่นใหม่คนหนึ่งซึ่งเคยเป็นอดีตพรานป่าเล่าถึงสภาพความเป็นไปในป่าสูงระหว่างพรมแดนไทยพม่าให้เพื่อนๆฟัง เมื่อขุนโจรทั้งสองเดินเข้ามาเจ้าหนุ่มร่างเล็กนั่นก็หยุดทันทีทำให้พวกเชิ้ตดำหันไปมองเสือใบกับเสือดำเป็นตาเดียวรพินยิ้มให้สมุนเขาแล้วกล่าวในเชิงสัพยอก กำลังพ่นอะไรน้องชายสมุนเขาไม่ตอบคำถามมาเรียจึงตอบแทนนายทัพกำลังเล่าถึงเรื่องที่เขาผจญภัยกับพวกแดนคนเดนค่ะพี่ดำ แดนคนเดนเสือดำอุทานยังแปลกใจแล้วหันไปทางเชิ้ตดำที่ชื่อทัพก็หมายความว่าอะไรวะทัพแดนคนเดนมันอยู่ที่ไหนเจ้าทัพก็ตอบเขาอย่างนอบน้อมอยู่ทางพรมแดนไทยพม่าครับพี่ดำระหว่างเทือกเขาตะนาวศรีทางทิศตะวันออกด่านเจดีย์สามองค์น่น เสือใบจูงมือเสือดำพามานั่งบนแคร่ไม้ไผ่ข้างๆนางเสือดาวแล้วจอมโจรก็ถามทัพด้วยความสนใจเล่าให้กันฟังสิทัพกันอยากรู้เรื่องแดนคนเดนอะไรของแกนั่นเล่าต่อไปเถอะน้องชายอย่าให้กันกับรพินเป็นผู้ขัดขวางความสุขสำราญของพวกแกเลย ทัพมองดูขุนโจรทั้งสองด้วยความรักเคารพ แดนคนเดนเป็นตำบลเล็กๆตำบลหนึ่งครับอยู่ระหว่างหุบเขาครับพี่ใบที่นั่นมีหมู่บ้านประมาณ50หลังคาเรือนเห็นจะได้พลเมืองที่อาศัยอยู่ล้วนแต่เป็นอาชญากรที่ทางการบ้านเมืองต้องการตัวโดยมากเป็นผู้ร้ายชั้นไอเสือผมไปเที่ยวแดนคนเดนเมื่อปีกลายเวลานั้นผมยังมีอาชีพเป็นพรานป่าผมเข้าไปเล่นการพนันที่มันก็มีทั้งโปทั้งถั่วอย่างสนุกสนานเลยแล้วผมก็หวุดหวิดจะถูกยิงตายเพราะเล่นได้แล้วเลิก เสือดำกล่าวถามขึ้น ที่นั่นมันปกครองกันอย่างไรวะทัพมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าทัพสั่นศีรษะไม่มีหรอกครับพี่ดำมันเป็นถิ่นไม่มีกฎหมายไม่มีตำรวจหรือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองแม้แต่คนเดียวทุกคนคุ้มครองตัวเองตัดสินกันด้วยหมัดและปืนคนต่างถิ่นที่เดินทางไปถึงที่นั่นหากไอ้พวกนั้นสงสัยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจก็จะถูกฆ่าตายอย่างทารุณแต่ถ้ามันเชื่อว่าเป็นโจรชั้นไอ้เสือหรือเป็นอาชญากรหลบหนีไปก็จะได้รับความสะดวกสบายรับรองอย่างแข็งแรงพี่ดำจะเอาอะไรล่ะครับฝิ่นเหล้าการพนันปืนเถื่อนซื้อขายกันในราคาถูกที่สุด เสือใบและเสือดำต่างเพิ่มความสนใจยิ่งขึ้นเสือใบว่าแล้วใครเป็นหัวหน้าปกครองตำบลนั้น นายทัพนิ่งอึ้งไปสักครู่ ก็ไม่เห็นปรากฏว่าใครเป็นหัวหน้านี่ครับเอ๊ะเสือใบอุทานถ้าอย่างนั้นมันไม่ปล้นกันแล้วยิงกันแหลกเลยน้องชายการปล้นกันลักขโมยกันไม่ปรากฏครับเพราะต่างคนต่างเป็นนักเลงเต็มตัวสามารถคุ้มครองตัวเองได้แต่การปะทะกันมีบ่อยๆชกกันตีกันแล้วก็เลิกกันไปเองเพราะมีคนห้ามระหว่างผมพักอยู่ที่นั่นมียิงกันตาย 3-4 รายครับสาเหตุก็เพราะเล่นการพนันแล้วโกงกันคนที่นั่นมีทั้งคนไทยคนพม่าที่พูดภาษาไทยได้ดีปลูกบ้านเรือนอยู่อย่างสุขสบายเชียวครับมีการซื้อขายกันเหมือนตำบลเล็กๆตำบลหนึ่ง เสือใบยิ้มเล็กน้อยยกมือขวาตบบ่าเสือดำ ไปเที่ยวกับผมหรือไงละพินให้ทัพเป็นผู้นำทางเราไปบางทีเราอาจได้ปืนกลมือราคาถูกๆมาเรียพูดขัดขึ้นทันทีอย่าไปเลยค่ะพี่ใบไปกัน3 คนไอ้พวกนั้นมันอาจเล่นงานพี่ใบได้ <laughs> จอมโจรหัวเราะขึ้นพี่กับละพินต่างเป็นชายชาติเสือไอ้เรื่องจะให้ใครมาลูบคมง่ายๆย่อมเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้ไปลุกลานเขาเราไปหาความสุขสำราญหาซื้ออาวุธเชื่อว่าคงไม่มีใครทำอันตรายหรอกนะ แล้วเขาก็พูดกับเพื่อนร่วมชีวิตของเขา ผมอยากเห็นสภาพความเป็นไปของแดนคนเดนมากกว่าไปเที่ยวกันเถอะละพินระหว่างนี้เราอยู่ว่างๆยังหาเหยื่อปล้นไม่ได้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสะสมอาวุธไว้ เจ้าพ่อกาญจนบุรีตรึกตรองอยู่ครู่ผมอยากไปเหมือนกันพี่การผจญภัยผมชอบมากแต่ก็เป็นห่วงค่ายและบริวารของเราไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกน้องชายให้แต๋วควบคุมบังคับบัญชาพวกเราระหว่างเราไม่อยู่สมุนเราทั้งหมดล้วนแต่มีระเบียบวินัยไม่ยากที่จะบังคับบัญชาเลยถ้าหากว่าเราถูกตำรวจหรือโจรอื่นมาลุกลานฉิมกับเพิ่มและนายโจรรุ่นใหม่อีก 6-7 คนนั่นก็สามารถต้านทานได้เป็นอย่างดีนี่นาเสือดำพยักหน้าช้าๆเอ้างั้นตกลงพี่ใบเราจะไปกันเมื่อไหร่หรอครับผมว่าออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าเป็นดีแน่ แล้วเขาก็มองทัพสมุนของเขาไอ้น้องชายพากันกับระพินไปเที่ยวแดนคนเดนหน่อยเถอะวะ ทัพรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นผู้นำทางและจะได้อยู่ใกล้ชิดกับนายทั้งสองของเขาได้ครับผมยินดีรับใช้พี่ทั้งสองเสมอผมเองแม้เข้ามาอยู่เป็นสมุนพี่ใบได้เพียง10 วันแต่ผมก็รู้สึกเคารพพี่ใบและพี่ดำอย่างยิ่งครับเสือใบว่าขอบใจแกมากไอ้น้องชายถ้าเช่นนั้นแกเตรียมเลือกหาม้าไว้สำหรับแกได้แล้วพรุ่งนี้หลังกินข้าวเช้าเราออกเดินทางทันที พูดจบเขาก็หันมาทางมาเรียแล้วยกมือตบศีรษะหล่อนแต๋วแกไม่ต้องห่วงพี่แกคงรู้ดีพี่สองคนมีความสามารถในการคุ้มครองตัวเองได้เสมอระหว่างที่พี่ไม่อยู่ขอให้แกทำหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชาพวกเราจนกว่าพี่กับระพินจะกลับมาพี่คิดว่าคงไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรหรอกนะ มาเรียรับคำจากนั้นขุนโจรทั้งสองก็ซักไซ้ไล่เลียงทัพถึงสภาพความเป็นไปในแดนคนเดน